สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน พระองค์ผู้ทรงอยู่ในความทรงจำของตชด.ณ ฐานปฏิบัติการนาจาน ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์แทรกซึมเข้ามาในหมู่บ้านนาจาน อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นที่ตั้งของฐานปฏิบัติการเล็กๆที่มีกำลังตำรวจตระเวนชายแดน ทหารพรานเพียง สามสิบ นาย วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า บริเวณถนนก่อนถึงฐานปฏิบัติการไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตร ผู้ก่อการร้ายซุ่มยิงรถตำรวจตระเวนชายแดน ทำให้ตำรวจและอาสาสมัครเสียชีวิต เก้า นาย และบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เวลาบ่าย ทุกคนไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่า ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สิบ จะเสด็จมา พระองค์ทรงตรวจฐานปฏิบัติการ ทรงสอนยุทธวิธี ทรงปลอบขวัญเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน แล้วเสด็จไปที่ฐานน้ำกุ่ม อำเภอนครไทย แต่แล้วเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาประทับแรมที่ฐานนาจาร คิดว่าพระองค์จะประทับแรมที่ฐานน้ำกุ่มด้วยที่นั่นปลอดภัยกว่า คืนนั้นทรงตรวจความปลอดภัยของฐาน เสวยอาหารกระป๋องง่ายๆกับตชด.ทรงบรรทมง่ายๆในเบิร์มหลบภัยด้วยชุดทหารที่ทรงมาชุดเดิม รุ่งเช้าทรงปฏิบัติภารกิจส่วนพระองค์ในป่าเหมือนกับเจ้าหน้าที่ทุกนาย ทรงตรวจความปลอดภัยถึงสามรอบ หลังจากวันนั้น ชาวบ้านก็ไม่ได้ยินเสียงปืน เสียงระเบิดจากผู้ก่อการร้ายอีกเลย ด้วยเดชะพระบารมีของพระองค์โดยแท้ เสด็จไปที่ใดสถานการณ์ณที่นั้นจะสงบลงโดยสิ้นเชิง ไม่มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดอีกแล้วในโลกนี้ ที่จะทรงมานอนกลางดินกินกลางทรายในฐานปฏิบัติการเพื่อปกป้องประชาชนและผืนแผ่นดินนอกจากประเทศไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ